โอเคครับ สวัสดี วันนี้อยู่กับ warz ACE นะครับ หรือว่า ซี เอส นะครับ ก็ ผมก็มาสุ่ม random random ไอ้นี่นะ ใครที่เล่น warz ซี เอส นะ ก็ใครที่มาใหม่ก็รีบโหลดมานะครับ ผมเอาพัดลมออกไป ก็รีบโหลดมานะครับ คนออนมากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ บวกนะครับ ก็ผมจะมาแจกชื่อไทยนะครับ ก็ใครดวงดีก็ดวงดีก็ได้แค่นั้นแหละ ผมไปดูกันเลยนะ ผมปิดเม้นต์แล้วนะครับ ใครที่ไม่ทันก็วันใหม่นะ เอาละครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะ ห้าชื่อเท่านั้นนะครับ หกศูนย์ครับ หกศูนย์ เลขที่ออก หกศูนย์นะครับ ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ หกศูนย์ครับ หกศูนย์ สี่เจ็ด ใครที่ผมข้ามไปโต้แย้งได้นะครับ แต่ว่าผมปิดเมนต์ไปแล้วนะ ใครที่ไม่ทันก็วันใหม่นะครับ โหลดมาเล่นจะมีกิจกรรมทุกวันนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็รอติดตามนะครับ ไม่มีนะครับ หกศูนย์ ไม่มีนะ หกศูนย์ สุ่มใหม่ครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า โอ้โห เฉียดนะเนี่ย สี่ สามเจ็ด โอ้โห ยี่สิบสาม ไม่มีนะ สามห้า ไม่มีนะ สี่เจ็ด โอ้โห เลขไม่ออกเลยทุกคน มันตึงหรือว่าอะไรเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ไม่เลขมงคลไม่ออกเลย เก้าเก้า ต้องรอแล้วกันเนาะ ไปครับ เลขหก เลขหกจ้า เลขหกจ้า เลขหกมีไหม มีไหมเลขหก ไม่น่าจะมีนะครับ โอ้เลขสี่ลดสองแต้มเองน้อง ยังไม่มีใครได้นะครับ เม้น เม้นยังไม่มีใครได้นะครับ ผมปิดเม้นไปแล้วนะครับ คนที่ไม่เล่นกิจกรรมกรุณาติดติดตามในกลุ่มนะ มันจะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะ ถ้าใครพลาดหรืออะไรพวกเนี้ย เซิร์ฟอื่นไม่รู้เป็นไงนะ แต่เซิร์ฟผมมีแจกแน่นอน จะแจกแต่ว่าไม่ได้แจกราคาของ โอเคนะ เบอร์ยี่สิบ อ่า น้องชายปื้มนะครับ โอเคนะครับ ทักเพจนะครับ ทักเพจมารับชื่อไทยเลยนะครับ ได้หนึ่งคนแล้วนะ เพราะผมจะสุ่มแบบนี้เรื่อยๆทุกวันนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่อยากเล่นก็โหลดมาเล่นเลยนะครับ แล้วก็มาลุ้นกิจกรรมในกลุ่มนะครับ โอเคนะครับ ยี่สิบไปแล้วนะครับ สามสิบ ไอ้เหี้ย ยี่สิบ แล้วก็สามสิบ สามสิบ มีสามเจ็ด ยี่สิบสาม สามห้า สามสาม โอ้โห หนึ่งศูนย์ มาวะ สามสิบ ไม่มีนะครับ สามสิบ ไม่มีนะ ไปต่อครับ สิบหกครับ สิบหกครับ สิบหก มีไหม สิบหก มีไหม สิบหก มีหรือเปล่า สามสอง สิบสี่นะ พลาดไปสองแต้ม สิบห้า ไอ้นี่พลาดไปแต้มเดียวเนาะ อดเลย อดเลย หก หกก็ไม่น่าจะมีนะ ดูไปแล้ว เจ็ดสิบ มีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ โอ้ ไม่มีเลขศูนย์กันเลยน้องๆ อืม หกเก้า โห เสียท็อป เสียท็อป ห้าสิบหกครับ เราได้ผู้โชคดีหนึ่งคนแล้วนะครับ น้องปื้มน้อยเนาะ ห้าสิบหก ห้าสิบหกนะครับ ห้าสิบห้า โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว เก้าสามครับ เก้าสามนะ เก้าสาม เราได้ผู้โชคดีแค่คนเดียวนะวันนี้ เก้าสามนะ ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอนะ ไป เก้าเจ็ด เฮ้ย ใกล้ถึงเก้าเก้าแล้วเว้ย เลขมงคลเว้ย เขาว่ามาอย่างนั้น เก้าเจ็ด ถ้ามันกลับเนี่ยได้เลยเนี่ย แปดแปดแล้วกัน เก้าเจ็ด สามเจ็ด ผมเอาเม้นบนก่อนนะครับ เก้าแปด โอ้โห มันเฉียดตลอดเลยทุกคน ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสาม ไม่มีนะ ผมน่า น่าจะเห็นอยู่นะ แวบๆ นี่นะครับ ทักเพจมาเลยครับ ทักเพจมาเลยนะ ผมแจกจริงนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่แบบว่าเป็นแอดมินที่แบบว่าโพสต์อย่างเดียวแล้วไม่แจกนะ ใครที่ยังไม่โหลดมาเล่นก็รีบโหลดมานะครับ เดี๋ยวจะมีของแบบว่าพวก เดี๋ยวจะมีพวกฟาร์มลงมาเพิ่มนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่าผมต้องจัดเตรียมก่อนของฟาร์มมันจะ สู้ของเติมได้แน่นอนนะ ต่อไป แต่จะฟาร์มยาก ฟาร์มยาก โอ้โห ยาก ยากหลายอ่ะ ไป แปดห้าครับ แปดห้ามีไหม มีแต่แปดแปด แปดแปดจะเอาคนที่เม้นบนสุดก่อนนะครับ อย่าเลขซ้ำครับ แปดห้าไม่มีนะครับ แปดห้าไม่มีนะ สี่หกครับ สี่หก โอเคครับ น้องคนนี้ได้นะ ทักเพจมาครับ สามคนแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย ต้องเติมสามร้อยนะ ชื่อไทยก็แรงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเติมคนเติมเยอะ คนเล่นเยอะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคีย์บอร์ดนะ ซื้อคีย์บอร์ดให้ โอเคนะครับ ไป ยี่สิบเอ็ดครับ คนที่เล่น ห้าสิบ เก้าสิบ ก็ต้องอัดคลิปตลอดเนาะ เพราะว่าถ้ามีครั้งแหลกแตก ก็ได้ได้ชดเชยนะ ไม่ ไม่มีคำว่าไม่ชดนะครับ เซิร์ฟนี้ ชดเชย ถ้าทำตามกฎอะไรเรียบร้อย ผมชดเชยหมด ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ยินดีด้วยครับ โอเคครับ สี่คนแล้วนะ หนึ่งคน สองคน สามคน แล้วก็สี่คนเมื่อกี้แหละ อีกคนเดียวนะครับ โอ้โห มาไวมากเลยนะ ถ้าจะมา มันจะมานะ สี่คนปะ หนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน โอเค เลขอะไรวะ เลขเก้าสองครับ เก้าสอง ผมแจกจริงนะครับ แล้วก็แจก แจกจริงจริง ไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะ ที่มันแตกแล้วไม่ชด เก้าสอง ถ้าทำตามกฎก็ชดหมดแหละ ถ้ามันเป็นที่เซิร์ฟ มันไม่เป็นที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้เล่น เก้าสองหกเจ็ด โอเคครับ ได้คน ต้องดูก่อนนะว่าใครคนแรกนะ หกเจ็ด คนแรกเปล่า ครบแล้วนะครับ ใครที่ร่วมกิจกรรม เดี๋ยวผมจะเปิดกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะ ก็รีบๆโหลดกันมานะครับ หกเจ็ด มีเปล่า ไม่มีนะครับ โอเคครับ น้องคนสุดท้ายได้ไปนะครับ หกสิบเจ็ด น้องแมวนะ น้องรัฐภูมิ รัฐภูมินะครับ ดวงดีมากเลยนะ วันนี้เล่นคอมร้านเกมนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปติดตั้งตัวทับให้เขาบ่อย ก็ยินดีด้วยครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสุ่มเลข แจกชื่อไทยเนาะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปก็รอลุ้นนะ ว่ามันเป็นกิจกรรมอะไร ใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ในกลุ่มเลย วันนี้ผมว่าไปแล้ว เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรม กิจกรรมอะไร เดี๋ยวผมคิดอีกทีนะ ผมไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้า สวัสดีครับ ใครที่โหลดไม่เป็นหรือทำอะไรไม่เป็นทักมาหาเพจได้ทันทีเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะโดนด่าจะโดนว่า แต่ผมทำให้หมดอะแค่นั้นแหละ ก็ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมนะ กิจกรรมหน้าก็ เดี๋ยวเราติดตามในกลุ่ม ก็กดเข้ากลุ่มมา กดเข้ากลุ่มคือว่ากดยังไง กดทัก กดเข้ากลุ่มยังไง ไปหนึ่งนะ น่ารักนะ กดเข้ากลุ่มยังไงใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งนะ สักครู่ นี่ครับ กดเข้ากลุ่มนี่ กดไปที่ตรง ไปที่กลุ่มอ่ะ เรามาเข้ากลุ่มมาเลยนะครับ ก็นี่ครับ ลิงก์โหลดนะ ลิงก์โหลดหน้าเพจเลยนะครับ ก็คนก็เข้ามาเยอะใช้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คนก็เล่นประมาณ หกสิบ บวก อืม ต่อวันนะครับ เมื่อวานก็ หกสิบ บวกนะ เพราะผม ไอ้นี้ผมแก้แล้วนะครับ แก้หมดแล้ว จะไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้แล้ว โอเคนะครับ ใครที่อยากเล่นโหลดมาเลย สาย สายฟรีสู้ได้แน่นอน อืม เพราะว่าเดี๋ยวผมทำขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบสอง นะ จะเป็นเซตใหม่ล่าสุดในการฟาร์ม โคตรเท่ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน กิจกรรมหน้า